ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ຢູ່ກັບຊ່ອງ Copy Family. ອັນນີ້ແມ່ນຄລິບຕໍ່ໄປນັ້ນແຫຼະທີ່ເຮົາສຳພາດພໍ່ເຖົ້າອັນນັ້ນ ຢູ່ເທິງນີ້ ເຮົາກໍຍ່າງລົງມາທີ່ເຮືອນພໍ່ເຖົ້ານີ້ນຳກັນ. ເຮືອນລາວກໍຢູ່ໃກ້ໆກັນເລີຍເດີພີ່ນ້ອງ ແນມໄປນີ້ກໍເຫັນເລີຍ. ເຮົາໄປຮັບຊົມນຳກັນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ພໍ່ເຖົ້າເພິ່ນເຮັດຫຍັງນີ້?
ຫາພໍ່ເຖົ້ານີ້ໃຫ້ລາວຮູ້
ເຮັດຫຍັງເນາະ?
ເອົ້າ
ເຮັດຫຍັງພໍ່ເຖົ້າ?
ສະບາຍດີ ເຮັດຫຍັງອັນນີ້ນະ?
ເຮັດຄ້ຳຄືນນີ້ ຈ້າ ຈ້າ ຈ້າ.
ໂອ້ຍ ຄ້ຳເຮືອນບໍ່?
ອໍ
ຈ້າ ຄ້ຳຄືນ ມັນຫັກ ມັນນະ.
ເຮືອນຊິຫັກແລ້ວ ເອົາໄມ້ເຮັດໄມ້ຄ້ຳເຮືອນ.
ເອີ ລົ້ມຈະມັນບໍ່ລົ້ມນະ ມັນຫັກ.
ໂດຍ
ແຕ່ມັນນ້ອຍໆ.
ພໍ່ເຖົ້າ ຂໍອະນຸຍາດເດີ.
ຈ້າ ຈ້າ ຈ້າ.
ຂໍອະນຸຍາດ ເຈົ້າເຮັດວຽກເຈົ້າບໍ່?
ເອົາ ປີກໍຈະເຮັດ.
ໂດຍ ໂດຍ ເພິ່ນກຳລັງຟັນໄມ້ ແຕ່ເຮົາມາທາງຫຼັງ ເພິ່ນກໍເລີຍບໍ່ເຫັນເຮົາ.
ພໍ່ເຖົ້າບໍ່ຮູ້ໄດ້ເຮົາມາ.
ມັນແຍ່ບໍ່ພໍ່ເຖົ້າ?
ອໍ
ມັນແຍ່ໄປທາງໃດນີ້? ບໍ່ຮູ້ດອກ. ເອີ ມັນລາຍມາແບບນີ້. ໂອ້ ລະເຈົ້າຊິຄ້ຳນີ້ບໍ່?
ຄ້ຳເທິງນີ້ບໍ່?
ຄ້ຳທາງສົນມັນບໍ່?
ອໍ
ໂອ້
ໂດຍ ໂດຍ ພໍ່ເຖົ້າ.
ເຮັດວຽກຈະໄປຕັດໄມ້ບໍ່ນີ້ນະ ມານີ້?
ເຈົ້າ.
ເຖົ້ານີ້ເພິ່ນຢູ່ຜູ້ດຽວເດ້ພີ່ນ້ອງ.
ມື້ນີ້ຫຼານມາຢາມບໍ່ພໍ່ເຖົ້າ? ອໍ
ຍາມກໍເຖິງ 2-3 ເດືອນແລ້ວຍັງບໍ່ໄດ້ເມືອ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ເຮັດ ບໍ່ໄດ້ຢູ່ເຮັດ ມາແຕ່ເລົ່າເລີຍ ເຮັດທາງ
ອໍ
ອັນ
ທາງສວນ ທາງ
ເອີ ເຈົ້າໄປທາງສວນບໍ່?
ເຈົ້າ.
ອໍ ທາງສວນ ເຈົ້າເຮັດໄຮ່ນີ້ບໍ່? ເຮັດໄຮ່ບໍ່ປີນີ້?
ເຮັດ.
ປີແລ້ວນີ້ເຈົ້າເຮັດບໍ່ປີແລ້ວນີ້?
ເຮັດອີກເລີຍ ເຮັດກໍບໍ່ກິນບໍ່ກຸ້ມ. ບໍ່ກຸ້ມກິນ ເຮັດ
ບໍ່ເຮັດກໍບໍ່ມີກິນເນາະ.
ມັນບໍ່ແພ້.
ແມ່ນແຫຼະ.
ເຮັດມັນບໍ່ແພ້ເສຍຫຍັງ.
ເນາະ ກໍຄືແບບເຮັດສວນເຮັດຫຍັງແບບວ່າທຸກປີເນາະພໍ່ເຖົ້າເນາະ.
ເຈົ້າ ທຸກປີ.
ເຮັດນີ້ເຮັດຜູ້ດຽວບໍ່?
ເຮັດຜູ້ດຽວ.
ໂອ້ ຄືມື້ນີ້ເຈົ້າມາແຕ່ທາງສວນບໍ່ນີ້?
ເຈົ້າ.
ມາດົນແລ້ວບໍ່ພໍ່ເຖົ້າ?
ດົນແລ້ວ ແຕ່ 3 ໂມງ.
ເອີ ມາແຕ່ 3 ໂມງບໍ່?
ແລ້ວກໍຕັດໄມ້ມາເຮັດອັນນີ້ເນາະ.
ອໍ ຕັດໄມ້ມາເຮັດອັນຄ້ຳເຮືອນນີ້.
ເຈົ້າ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ມັນຫັກບໍ່? ຈະຢູ່ຈັກປີແລ້ວພໍ່? ຈະຢູ່ຈັກປີເຮືອນນີ້?
3 ປີນີ້ແຫຼະ. ໄມ້ນ້ອຍໆເລີຍ ຫັກໄວ້.
มันมีแต่ไม้น้อยเด้
อันนี้ เขาก็แปลงไม่มีอยู่บ่เฮาอยู่
อืม
ฝนตกมาโหวัน
ปีนี้ได้เข้าจักสอบปีนี้
สองสอบหนึ่งมันกินแล้ว
กินหมดแล้ว
กินมาแล้ว
อืม
สองสอบกินมาแล้ว
โอ้ เอาพ่อเฒ่าอันนี้ข้อยเอาข้าวมาฝากเด้อ
ได้จ้ะ
กุมมือหนึ่งสองมือก็ยังไข้แน่
อืม
ได้
แม่น
<laughs> พ่อเฒ่า
<chuckles>
แต่ละมื้อแต่ละเทื่อเขาก็มาฝากเราเล็กๆน้อยๆนะบางเทื่อก็เป็นเงินเป็นหยังข้าว4-5 โลหยังก็แบบแบ่งให้เรา
มื้อนั้นเราก็เอามาม่าให้ฝากพ่อเฒ่าค่ำแล้วมื้อนั้นก็
คันค่อยไปไกลไปไกลมาข้อยก็มีนั่นมีนี่เขาก็สิแวะให้แต่ว่าข้อยก็มีบ่หลายพ่อเฒ่า
แม่น เล็กๆน้อยๆแหละ
มีบ่หลายข้อยก็ให้ตามนั้น ต้มกินบ่มีข้อยให้มื้อน่ะ มีน่ะต้มกินอยู่บ่
ต้มกิน
โอ้โดย
<chuckles>
ถุงหนึ่งคำหนึ่งถุงหนึ่งคำหนึ่ง
โอ้
อืมห่อละคาบ
ทงละคาบ คันว่าฟังไทยเอิ้นว่าทง ซองละมื้ออะนะ
ครับ
ซองละคาบ โอ
อืม้ โดยๆ
เพิ่นต่อเติมเฮือนเพิ่นแต่ก่อนมันเป็นซอดเอาไว้ก่อนก็ได้เผื่อวางไว้ก่อนก็ได้มันหนักนะ <laughs> หนักเติบนะ
แม่น
โอ้ยว่าไง4-5 โลเลย
มันหนักเราเนาะ เราต่อเติมเฮือนเรา
แม่น
มาทางหลังเจ้าสิเฮ็ดได้ใดพอเจ้าสิเฮ็ดเป็นงามบ่น่ะ
ก็ ตัดไม่น้อยโพด พอดีเลยจะทำมันหักตัวนี้
โอ้มันหักตัวใดนะพอลองซี้บอกหน่อยดู
นี่ ตัวนี้มันหักลงเลยมัน
อืม
นี่ตัวนี้เนี่ย
เออเอาอันนี้เนาะมัด
มันไม่ได้ตอกแต่ว่า3 ปีก็ยังไม่ขาดตอกนี่ก็หักไม่ซะก่อน
เออไม่หักก่อน
อืม
ไม่หักก่อน
ตอบบ่ขาดเลย
บ่ขาดต่อ
ไม้ประโดกเนาะ
บ่แสดงว่าอีพ่อเฮ็ดเฮือนนี่
มันดอก
บ่มีเหล็กตะปูจักดอกเลยบ่
บ่มี
อืม
เอาใส่แบบอหย่างเอิ้นว่าภูมิปัญญาของชาวบ้านเลยนะ
พ่อเฒ่าเพิ่นเฮ็ดเรือนนี่บ่ได้ใช้เหล็กตะปูแล้วเด้อพี่น้อง
เพิ่น เอาตอกมันมาเลยเนาะ
มันบ่มีตะปู
เอาตอกเฮ็ดมัดอ้อมเรือนเลย
โอ้มันบ่ตอกมัน ไม่น้อยน้อยน้อยโหดไม่มีแต่ไม่โหมัน
ไม่น้อยตอกบ่ได้ตะปูเนาะ
อืมมันแตกเนาะไม้อันนี้ก็
แต่แล้วไม่
ตอกนี่แตกเลย
ไม่กลมคือนี่อยู่บ่ได้ ไม่ตัวนี้เดี๋ยวตอบบ่ได้
อืม
แม่นๆได้แต่ตอกมัดเอา
โดยพ่อเฒ่า
มัดดนเนาะตอกเนาะ
ต่อมา ดนไปเลย2 ปี 3 ปีขาดปืน นี่ก็เฮ็ด
อืม
คิดเบิ่งเนาะ อาศัยแบบบ่มีตะปูแล้วบัดนี้เวลาเสาแล้วเราจะบากแบบนี้นี่เราจะค้ำตัวนี้อีกตัวนึง
อืม
ทำมาคือ
ค้ำตัวนี้อ๋อแล้วเสา
เนาะเบิ่งแม่ พ่อเฒ่าเราเฮ็ด
อะไร
แล้วบัดนี้
มีแต่ตอกเบิดเลยได้
นั่นก็ใช่ไว้
ตัวนี้ มาบากไม้เป็นคืองาม
เบิดเรือนเลยพ่อเฒ่าเฮ็ด
หนังสติ๊กนี่นะแล้วเอามาค้ำเอา
อันนี้ก็ลวกเนาะ
มาพาดเอา
ทำมาคือ
ก็เลยบ่ได้ใช้เหล็กตะปูจักเล่ม
บ่
นี่มีแต่ตอกเบิดเลยพี่น้อง
มีตะปู
สาเหตุนะ
อืม
เด้ใส่ดิ
อันสวนผักผู้ใดนะพ่อเฒ่านะ
ตัวนี้สวนผักไผพ่อเฒ่า สวนผักนี่
สวนไผนะ
ชวน เฮ็ดอย่างนี้นี่
โดย
ของนี้นะของพวกนี้อีกนะ
อ๋อ
อ๋อ
เฮ็ดสวนน้อยเนาะ
โดย
ชวนประกาศ เมียเราเฮ็ด
อืม
โดย
พ่อจะบ่ได้เฮ็ดหยังเฮ็ดชวนมันเฮ็ด
เฮ็ดแต่ให้บ่
แต่ให้บ่กุมกิน
กว้างอยู่บ่พอส่ำใดซ้ำบ่ตัวนี้ตัวเฮาแนมเห็นนี่
อืม
เจ้ากว้างไหมมันกว้างมัน ชักบ่ทันมันช้ำหมด มันหก
อืม
ผู้เดียว
แล้วเสียหญ้าอีกก็ยังบ่ทันอีก
บ่ทันผู้เดียวเด้
มันผู้เดียว
ผู้เดียวแล้วเฮ็ดบ่ทัน
ชักน้ำมันบ่ได้
แม่นแหละ พ่อเฒ่าก็เฒ่าแหน่
มัน หลายมันบ่เป็นนะ
ช้าหน่อยหนึ่ง
อยู่ผู้เดียวลาวเด้แล้วบัดนี้
มัน
เวลาเฮ็ดยามเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเฮ็ดอิหยังแล้ว
เฮ็ดอยู่เฮ็ด
เสียหญ้าเสียหยัง
บ่ได้กิน
แม่น
มันบ่ทัน
เฮ็ด
ซักให้ก็ซักเองดำนำเองบ่
นำเอง
อืม
ซักเองแล้วนำเองอีก
เพื่อสิแล้วเนาะ
แล้วอยู่บ่ดนแล้วมันหมดเดือนหมดอันนั้นแล้วมัน
ข้าวมันก็สิเสมอมือ
ซักหลายมันก็บ่งาม
ข้าวมันก็บ่งามเนาะ
งาม
บัดนี้มันยามเสียหญ้าพอเสียไปทางหลังผัดโป้งแล้ว
ปรุงแล้ว
นั่นแหละ มันเป็นแบบนั้นนะ
ไปอย่างนั้นเลยจงบ่ได้กิน
อันนี้หมอหลานชายนี่ได้ซะอยู่น้ำหึงอยู่บ่
อยู่หึงแล้วนะอยู่ก็
อืม
ยามเดือน
ให้หมอนี่เฮ็ดเวียกซอย เป็นเฮ็ด
มันบ่ได้เฮ็ดเลยนะเฮ็ดคือเฮ็ดเล็กๆน้อยๆนั่น
เด็กน้อยเนาะ
แม่นแหละ
มันไม่ลาย บัดแดดมันบ่ได้เฮ็ดนี่
อ๋อ
นั่นน่ะก็ มันเขาก็มาใหม่นี่ มาก็ห้องสองสามมื้อนี่
อ๋อโดย คันสิว่าเนาะว่า เราเฮ็ดแบบว่าผู้เดียวแล้วเราอยู่ในนี้เด้
แม่น
ผู้เฒ่านี่นะเรา ก็มาเสิร์ฟมาแต่งอยู่นี่
พ่อเฒ่าเลาเฮ็ดตลอดเด้เนาะเรือนเนาะเรามาบ่ได้ก็เห็นเลาซ่อมแปลงตลอด
แปลงเรือนตลอดเลยได้เรา
เฮ็ดสวนเฮ็ดนี่
อยู่ผู้เดียวเนาะก็ส่ำนี้แหละ
แม่น
โอ้เจ้าสิค้ำเลยบ่พ่อเฒ่าบ่เจ้าเฮ็ดเวียกเจ้าเลยก็ได้พ่อเฒ่าบ่เป็นหยัง
แม่น
คอยเฮ็ด
เดี๋ยวเฮือนเจ้าสิหักเดี๋ยวมันสิบ่ทันได้
บ่ฮักดอกมื้อนี้ โดนหักก็สองสามมื้อพุ่นจัก
อืม
เฮ็ดไว้
โดย
มันขุด ทำกัน
เบิ่งเด้อมาเบิ่งตัวนี้ต่อเติมตัวนี้เนาะ โอ้ตัวนี้
มาพี่ก็ได้พ่อเฒ่า
ใส่อันนี้ฝาใหม่เนาะ
จ้าเลย
อืม
ทำให้
สารไรครับ
เฮ็ดผู้เดียวเบิ่ง
พ่อเฒ่าสานเองบ่
จ้า
อ๋อ โดย
แบบนี้เนาะ หญ้านี่โดนเติบเด้ประมาณ 2-3 ปีได้หญ้านี่
อืม บ่ บ่ฮอด5-6 ปีบ่ฮอด3 2 ปี
2 ปีเนาะ
2 ปีดอกละดอกไปโลด
บ่คือว่าแล้วมันถึกแดดถึกฝนเนาะ
หญ้า
แม่น
โอ้ที่
คันแฮ่งจะไปขึ้นแฮ่งมุ่นได้คันเอาปะไว้เลยแล้วบ่เป็นหยัง
มัน แม่น
คันเอาไปซนไป
ให้มุ่นนี่แหละ
จะไปเปิดไปซ่อมไปแปลงแฮ่งหักแฮ่งเพไปนำ
อืมแม่น
หัวบ่พอ
หัวบ่ได้หัวเพิ่นนี่เฮาก็แปลงไว้นี่บ่
ฝนตกนี่บ่หัวเนาะ
อืม
อืม
แต่หลังนี่เฮาบ่อยู่บ่ได้ เปียกมัน
อ๋อ
นี่
มุงหญ้า มันหัวก็มันหัวเป็นบอน
เฮ็ดได้
เป็น
แม่นแค่นั้นอันนี้มันหัวทุกที่มัน
หัวไหลจี้เฮาแล้วก็แปลงแปลงแล้วก็แล้ว
แม่น
หญ้า
อันนี้หญ้านี่
มันก็กันน้ำได้คือกันหญ้า
ก็ มันดอแล้วมันนูกัดไปนำอี
หนูบ่
โอ้หนูน้อยนั้นกัดไปแล้วว่ากู
อืม
โดย
ลมก็เข้าอยู่บ่พ่อเฒ่า
เขาเยอะอันคนอันลมแห้งอันลมแห้งอยู่บ่ได้เข้ากู
อืม มันเป็นปล่องแน่เนอนทางเทิงกะ
มันพอไปเข้านี่ไปนี่
ถ้าลมค่อยแล้วบ่ฮอดดอก
อันลมเข้า
โอ้โหโดยแบบนั้นเนาะ อันคือทางให้นี่จากมือแล้วจะทาง
หลายมือเลยนะ ได้แล้ว 10 มือ
ฮอดเดือนแล้วบ่
ยัง
โอ้
ทาง เราอ่อนนะทางเราปีนี้แล้ว
อืม
ทางปลูกมาเพชรปลูกมาเคือแล้วทาง
โอ
ให้มันแปลน
้
โดย
ให้ ยังไม่ทางให้ใช้เข้า ปีหน้านี่ยัง
โอ้โดย
เดือน 3นี่อ้อนี่ทางแล้ว <laughs> บ่ได้อยู่
แต่นี่ทางสวนแบบว่ามักเพชรมักไผ่อย่างของเรานะ
ยัง แม่นละทางไปสวน
ไว้ปลูกมะเขือปลูกหยัง
ยังบ่แล้ว
พอได้กินเนาะ
<coughs> วันนี้มากิน พอได้กิน
อ๋อ
เข้าก็บ่มี ยอม
แต่ก็ได้บ่หลายเนาะ
แล้วก็บ่แพ้เฮ็ดพอดี
มันบ่แพ้แล้ว
บ่แพ้
ก็เรื่องแห้ง
ก็เฮ็ดไปทำเฮ็ดก็บ่ อยู่ซื่อๆบ่อยู่บ่ได้
แม่นเลยเนาะ
เออ
คันบ่เฮ็ดแห้งๆสิบ่ได้กิน
เฮ็ด ให้บ่ได้กิน
แม่น
เฮ็ด อันอยู่ นี่ก็ไปแค่ คนมันคนนั้นกับเขาอีได้ คนมันต้นนั้น
อืม
โดยเอาก้นมาต้นบ่
ว่า
จะปลูกมันบ่
บ่ได้ปลูกคน แท้หมู่
อ๋อรับจ้างบ่
รับจ้างหมู่
รับจ้างก้นมันเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้
มื้อนึงเท่าไหร่เพิ่นจ้างนี่
มื้อนึง อันผู้ละแสนก็ได้บ่ผู้ละ50มื้อหนึ่ง
อ๋อ
โดย
ให้แน่เนาะ
อัน ละแสนก็บ่ได้นะ มื้อ50ก็ได้
อ๋อ
โอ้ไปก้นมันแบบว่า รับจ้างก้นมัน
แม่น
มันสิว่าก็โอ้เพิ่นก็เนาะ โอเค อันนี้คือหยังว่าน้ำสร้างบ่พ่อเฒ่า
น้ำแซงอ่ะรู้หันขุดนะ
เออเบิ่งก่อนไปเบิ่งก่อนไปเบิ่งก่อนพ่อเฒ่ามันเป็นจั่งใดอันนี้นะ
รู้หันขุด มันยังไม่ฮอดน้ำนะ
บ่มีน้ำบ่
อ๋ออันนี้แม่น้ำสร้างเนาะ เขาเจ้าเฮ็ดอยู่ใกล้ๆเนาะเรือนพ่อเฒ่านี่
บัดเฮ็ดนี่แหละก็ถือบ่ล่ะ เอออันนี้อีหยังอันนี้น่ะหมุนบ่
อืม
โอ้เป็นได้คันว่าง่ายก็เป็นแบบคันเฮาก็เชื่อมเหล็กเอานะ
แม่น
เออเอาไม้เฮ็ดก็ได้เนาะเกี่ยวขึ้นมานี่บ่
นี่มันหมุนเด้
อ๋อ
บ่ใจลองหมุนเบิ่ง
หมุนก็เนาะ แบบนี้เนาะสิบ่หมุนซะบ่เนาะ
อืม
เอามันบ่มีน้ำเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
ยังนะยังโอ้ยัง ได้ฮอด ว่า7-8 เมตร ได้จังยัง
โอ้
โดย
เออแบบนี้อันเด้ อันเด้
เดี๋ยวมันตักน้ำขึ้น
อันเด้ คักเนาะ
ผู้ใดเป็นคนคิดพ่อเฒ่า ผู้ใดเป็นคนคิดไอเดียอันนี้
อย่าหมุนด้ามจับนี่เฮานี่อุกใจเลยสิเฮ็ดได้ได
<laughs> แม่น
ใจเฮานะ ก็บ่ฮู้เฮ็ดซ้ำ คันเฮามันบ่แม่นเหล็กนี่เป็นไม้แล้วบัดนี้ นี่มันเป็นงาม แล้วก็ตันไว้ อยู่ท้ายมันก็ตันไว้ อันนี้เด้เวลามันสิไหลไปปึ๊บมันก็ข้ามมันค่านี่
แม่น
ตอกอันนี้ใส่ เพิ่นว่าภูมิปัญญาของชาวบ้านนี่ ภูมิปัญญาของชาวบ้าน
แม่น
นั่นแหละ
ก็จะคิดช่วยกัน
พ่อ อยู่ดีมีแห้งนะพ่อเด้อ
แม่นสุขภาพแข็งแรงเด้อพ่อ
จ้าจ้า
เดี๋ยวเฮาก็สิเดินทางกลับก่อนบัดนี้
แม่น
มันค่ำแล้วเมื่อพอดีค่ำนี่นะ
แม่นแหละ
ຈັ່ງຊັ້ນແຫຼະພໍ່.
ພໍ່ເຖົ້າກໍເຮັດເຮືອນຕໍ່.
ດຽວໄດ້ນັ້ນໄດ້ນີ້ ດຽວຂ້ອຍຊິກາຍໄປກາຍມາຊິໄປໃຫ້ ເອົາເຂົ້າໄວ້ກ່ອນພໍ່ ຢ້ານໄກ່ຕອດ.
ແມ່ນ.
ໄກ່ຊິຕອດກິນ. ຄືວ່າມັນຄ່ຳແນ່ນອນເນາະ.
ພໍ່ເຖົ້າກໍຊິແໜຕໍ່ເຕີມເຮືອນນີ້ລະຕໍ່ເນາະ.
ເຮັດງານລະຕໍ່ເຮືອນລາວຊະ ຊິໄດ້
ແມ່ນ.
ມີແຕ່ສ່ວນລົມ ເຮືອນລາວຊິຫັກຖິ້ມຊ້ຳບາດນີ້. ບໍ່ທັນ. ເອົາ ຢູ່ດີມີແຮງເດີພໍ່ເດີ ດຽວລູກກັບກ່ອນ.
ເອີຍ
ຢູ່ດີມີແຮງ ຈະເອົາ ຂໍອະນຸຍາດ.
ນີ້ຂຶ້ນມາກໍເຈີເຮືອນພໍ່ເຖົ້ານີ້. ສະບາຍດີຢູ່ບໍ່ພໍ່ເຖົ້າ?
ໄປຕໍ່ແລ້ວບັດນີ້
ກິນນ້ຳກ່ອນ.
ໄດ້ແລ້ວ ພໍ່ຫາກິນມາ. ໄດ້ຫຍັງກິນນີ້ພໍ່ເຖົ້າ?
ໄປວຽກບໍ່?
ອໍ ຢູ່ເຮືອນເຖົ້າພໍ່ເຮົາໄປມື້ນີ້ ໄປທົ່ວທີບ ພຸ້ນມັນຢູ່ນັ້ນແດດໆ ອັນນີ້ມັນຢູ່ຜູ້ດຽວມັນນີ້ ເຮົາເຜົາໄປອັນຕື່ມໃໝ່ຕື່ມຕໍ່ ປີເຂົາ.
ອໍ
ເຮັດກະແລັກ ເອົາອັນນັ້ນກິນກະແລັກ ນີ້ກໍຕົ້ມກະແລັກ ບໍ່ມີອາຫານກິນ.
ຫຍັງເກາະ?
ກະແລັກ ມີຫຍັງກະແລັກ?
ຂີ້ເຫຼັກ.
ຂີ້ເຫຼັກ.
ອໍ ຂີ້ເຫຼັກ.
ກິນຂີ້ເຫຼັກ.
ກະແລັກ ກະແລັກ.
ຄິດວ່າກະແລັກ.
ກິນຂີ້ເຫຼັກ.
ອໍ ຈັ່ງຊັ້ນລະພີ່ນ້ອງ ພໍດີເຮົາຂຶ້ນມາຈາກເຮືອນພໍ່ເຖົ້ານີ້ກໍເຈີພໍ່ເຖົ້າໂຕລູກຂອງພໍ່ເຖົ້າ ໂຕລາວເປັນບ້າ.
ປາກເຄືອງ.
ແມ່ນ ຈັ່ງຊັ້ນລະພີ່ນ້ອງ.
ແມ່ນບໍ່ຕົ້ນອັນນີ້ບໍ່?
ຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມຊ່ອງ Copy Family ແດ່ເດີ. ດຽວພໍ່ເຖົ້າກໍເກັບຂີ້ເຫຼັກຢູ່ນີ້ແຫຼະ ມາຕົ້ມກິນແລງ. ຊັ້ນລະພີ່ນ້ອງ ບາຍບາຍ.